สวัสดีครับ วันนี้เรามา ลุยกันต่อนะครับ กับผจญภัยกับน้องสไปร์ใน Skyrim วันนี้เราจะมา ทำการสร้างบ้านกันนะครับ ใน Skyrim ปกติแล้วเรา เวลาที่เราทำ quest ทำอะไรเสร็จในเมืองใหญ่ๆ เราก็จะซื้อบ้านตกแต่งอะไรได้นะครับ แต่ว่าถ้าเรามาทำ quest เล็กๆ ในเมืองเล็กๆนะครับ เขาจะไม่มีบ้านขาย แต่ว่าเจ้าเมืองเขาอะ จะมี ที่ดินขายให้นะครับ ซึ่ง เราก็มาดูกัน ในเมืองเล็กๆนะครับ ก็จะมี ดาวสตาร์นะครับ มอร์ทัล นะครับ ฟอนเคนนะครับ พวกนี้เมืองเล็กๆ พวกนี้นะฮะ พวกเมืองเล็กๆนะครับ ที่เป็นเมืองเล็กๆนะ สามเมืองเนี่ย นะครับ ถ้าเราไปทำ quest เนี่ย กับเจ้าเมืองนะครับ แล้วก็เมืองหนึ่งวินเทอร์โฮนะครับ อันนี้สี่เมือง นะครับ เขาจะไม่มีบ้านขายให้เหมือนพวกโซลิจูด พวกเมือง วินแฮม พวกอะไรเงี้ย หรือลิฟเทน หรือเมืองลิฟเทน เมืองใหญ่ๆพวกนี้จะมีบ้านให้ขายบ้านให้ แต่ตัวนี้ไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำ quest นะครับ พอเราทำ quest กับเจ้าเมืองเสร็จปั๊บเนี่ย ก็จะมี content เวลาที่เราคุยกับเจ้าเมือง เวลาที่เราคุยกับเจ้าเมือง นะ ฮะ
I'm Skald's housecarl.
มันก็จะมี content ที่
Dumb as you look.
เราสามารถ
Don't stop.
ให้เราอยากซื้อที่ดิน เราซื้อบ้าน แต่เจ้าเมืองบอกว่าไม่มี มันก็จะมี content ขึ้นว่าขายที่ดินแทนนะครับ ในราคา 5,000 เหรียญทอง เราก็ซื้อนะ ครับ
Don't bother me again unless it's
พอซื้อเสร็จปั๊บ เราก็จะได้ที่ดินตรงนี้มานะครับ นี่ อันนี้เป็นที่ของเรา นะครับ เดี๋ยวเราไปดูเลยนะครับ ไปกันเลย ตอนแรกมันยังไม่มีนะฮะ อันนี้พอดีผมเล่นมาแป๊บหนึ่งละ ทีแรกมันจะไม่มีโครงสร้างพวกนี้นะ มันจะเป็นที่ดินเปล่าๆเราจะมาเจอแค่โต๊ะทำงานนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่เราเรียนรู้แบบ ส่วนนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่เราใช้ทำอุปกรณ์ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นวัสดุ ส่วนอันนี้ก็จะ ใช้ ทำพวกอุปกรณ์เล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันทีละอัน อันนี้ก็จะเป็น เรียนรู้เรื่องของแบบบ้านนะครับ เพราะอันนี้พอดีผมเรียนรู้ไปแล้วเนาะ ถ้าเรามันก็จะมี แบบบ้านขึ้นมาให้เราเรียนรู้นะครับ พอเราเรียนรู้เสร็จปั๊บเนี่ย เราก็จะมีความรู้เรื่องทำแบบบ้านแล้ว เราก็มาดูเรื่องตรงนี้ วัสดุ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวัสดุที่เราจะใช้นะครับ พอเรามาเช็ค ถ้าเราไม่มี หรือถ้าเรามีแล้วเราก็มาตรงที่โต๊ะทำงานได้เลยนะครับ มันก็จะให้เราเนี่ย สร้างอุปกรณ์นะครับ ซึ่ง ผมสร้างไป2ตัวแล้ว มีเสาเข็มกับพื้นบ้านนะครับ มันก็ได้มาเป็น2อย่างตรงนี้นะฮะ นี่ มีพื้นแล้วก็เสาเข็มมาแล้วนะฮะ แต่ยังไม่มี ทีนี้ต่อไปนะครับ สิ่งที่เราต้องทำหมอคืออะไรปุ๊บ ผนังบ้าน ผนังบ้านต้องใช้อะไรอ่ะ มีไม้13อันละ มีตะปูต้องการ ไม้ท่อนไม้2ตะปู8นะฮะ แล้วก็ตัวเกรย์4ดูสิ เราสามารถสร้างมันได้ไหม พวกอุปกรณ์ก็อยู่นี่นะฮะ building material ตัวนี้ หิน ตัวนี้ไม่มี ถ้าไม่มีแล้วก็ พอเราทำเสร็จตรงนี้มันก็จะมีเควสเหมือนให้เรามาซื้อของ โอเค ซื้อไม้เพื่อสร้างบ้านแล้วก็ไป เดินไปสิ ดินเหนียว ดินเหนียวไปหาซื้อที่ไหนอะดินเหนียวอะนะเราซื้อไม้ก่อน ต่อตรงนี้ ซื้อไม้ก่อน โอ้ ดันมาตอนกลางคืน ใช้ได้ รอแล้วไงตีสอง 7 โมง ตื่นยังวะ เจอแล้ว ไม้
If you're one of the Jarl's men,
เฮ้ย
doing some building, huh? We can deliver it wherever you need.
โอเค ต้องการ20ท่อน
I'll have them hauled over right away.
โอเค ได้แล้ว
Sorry, I thought Skald the Elder sent you. We've got an order to fill, and he's not known for patience. Look, if you're heading towards Dawnstar anytime soon, can you give the Jarl this note? Let him know he'll get his lumber. Thanks.
เรารับ quest มาด้วย
That I am. My father left it to me after he died in the Great War against the Elves.
มาซื้อปั๊บ รับ quest ด้วยเลย
I don't care what's going on in the world.
เพื่อไม่ ให้เสียเที่ยว
Rebellion, dragons awakening.
แต่ตอนนี้เราจะทำบ้านก่อนนะครับ
The mill is enough trouble for me to worry about.
แต่คุยให้จบก่อน โอเคครับ
Aye.
ได้ไม้แล้ว ไปไหนปึ๊บปึ๊บ กลับไปที่ดินของเรา ที่ดินของเรา ที่ดินของเราอ๋อ เดี๋ยวกลับไปหา ไปส่งโน้ตให้อาจารย์ก่อน อาจารย์ ส่งโน้ตให้อาจารย์ก่อน ขี่ม้าไปกับไรเดอร์ อาจารย์ ส่งโน้ตให้อาจารย์ พอดีเราซื้อที่ดินกับเมืองดาวซานี่ครับ
I'm Skald's housecarl and head of his guard at Dawnstar.
Not as What's this? Oh, that's right, the timbers from Angus Mill. I swear, that Aerie and her men would make fine Stormcloak recruits. <laughs> Pity we can't spare the lumber to conscript them. Here, take this. For your time and all that.
โอเค โอ้ย ได้ตั้ง750บาท
Don't bother me again unless it's important.
ดีกว่าไปผสมน้ำยาในตลาดในห้องลับเลย โอเคครับ ต่อนะครับ ไปสร้างบ้านเราต่อส่งโน้ตเสร็จแล้ว เคลียร์อะไร สร้างบ้านเราต่อ ฟุ๊บ ปึ๊บ ดูซิต้องการอะไร ทำไม่ได้ขาดดินเหนียว 4 ก้อนดูซิมีไหม นี่ไงโอ้มีตั้ง30 ก้อนโอ้โห กำลังคิดแล้วว่าจะไปหาตรงไหน โอ้โห เยี่ยมมากโอเคเอาแค่เอา4 ก้อนกัน เอาก็ได้ ปึ๊บ สิไหน ป๊อป ปึ๊บ ครับ ครับเลย ได้แล้ว ว้าว หลังคา โอเค เอาครับเลยโครงหลังคา อันนี้อะไร ต้องการ คอริสโตนไหนดูดิ มี ปะ
Still here.
โอ้มีหินเอาไปหมดเลย20มาโอเค ไหนดูสิปุ๊บ พื้นหิน หลังคา รับไปให้หมดปั๊บประตู iron fitting ต้องการที่ล็อกหิงโอเคเอามา ไหนดูซิสร้างอะไรได้บ้าง iron fitting เอาสร้างมาหิง2 2ตะปูอีก4มาโอเค เอาสร้าง เหลือโอ้เหลือที่ล็อกประตูแม่ พลาดไปได้ที่ล็อกไหนที่ล็อกอ๋อกุญแจล็อกเอามาอันนี้ไง เดี๋ยวเอาทีละอันก่อน ทีละอันก่อนมา ฟับ ได้ยัง ได้ยังมาละ มาเป็นชุดมาเป็นชุด อันนี้อย่าพึ่ง อันนี้อะไรทำนี่ก่อน โครงหลังคาบ้านก่อน อย่าพึ่งพวกนี้ยังไม่จำเป็น นี่อะไรอ๋อนี่สวน เอาไว้ทำข้างในโอเค นี่ smelter ต้องทำอะไร iron fitting กับดินเหนียว4ก้อน นี่เราต้องเอาไว้หล่อเอาไว้หลอมเหล็กไว้ล้อมเหล็ก จำเป็นก่อน iron fitting 2อัน แล้วก็ ดินเหนียวมาหมดเลยดีกว่า เพื่อเป็นการเสียเวลา ดินเหนียวอ่ะมาหมดเลย มา ได้ไหม เออโอเค เดี๋ยวหันหลังวับไป ว้าวโอ้โหได้แล้วบ้าน มาแล้วบ้านเรา มาแล้ว ที่ดินใหญ่แค่ไหนก็ไม่รู้โอ้นี่ไง มีเวิร์กช็อปแล้วด้วย มีเวิร์กช็อปเราตรงนี้แม่ เตาหลอม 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 ทำอะไรได้อีก โอ้โห เอามีอะไรอีกโอ้มีคอกม้าด้วยคอกม้า แม่มีคอกม้าด้วย โอเคโอเค สวนปลูกพืชสมุนไพร เข้าไปดูข้างในเป็นไงบ้าง อบอุ่นโอ้ยังไม่มีกล่องใส่อุปกรณ์ อย่าง สร้าง เตาผิงหน่อยสวยๆ สิปุ๊บ สร้างอะไรได้อีก สวน Grinding Iron Fitting โอเค โอเค ได้แล้ว โอ้ยตายแล้ว iron fitting นี่มันใช้เยอะจริงๆนะเนี่ย ทำมันเยอะๆเลยดีกว่า เหล็กก็มีเยอะ มาสิ แร่ โอ้โห โอ้โหได้รับดาบ ดาบด้วย ไม่ได้ work โอเค สร้างอะไรได้อีกเราสร้างอะไรได้อีกเนี่ย อยู่ข้างๆ บ่อน้ำ อ๋อบด ทำข้าว สีข้าว ทีนี้มา อุปกรณ์ภายในบ้านอุปกรณ์ข้างนอกครบแล้วทีนี้เรามาทำอุปกรณ์ภายในบ้านกัน คอนเทนเนอร์เฟอร์นิเจอร์ shelf เชิงเทียนแล้วมีอะไรเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย มาทำอะไรเนี่ย มีแค่นี้ เตียงแล้วกันเตียง อ๋อ ที่โต๊ะเตียงขาดอะไรเตียงขาดตะปู ลีเทอร์ โอเค ที่บ้าน ของเยอะเลย โอเค มา เฟอร์นิเจอร์เตียง เราต้องทำตะปูเนาะ ตะปูน่าจะมี ตะปู โอเค อ๋อ เราต้องการฟางข้าวด้วยใช่ไหมเดี๋ยวนะ โอเค กลับไปบ้านไปเอาของก่อน เอ๊ะไปฟางข้าวนี่ซื้อที่ไหนกันเนี่ย ตะปูก่อน ตะปูก่อน ปูใช้เยอะ โอเคตะปูใช้เยอะ ครับทีนี้กลับไปไว้รัน ดีนะที่ฟาร์มไม่เยอะ เราสายฟาร์มอยู่แล้ว เหล็กใช้เหล็กเยอะ กวาดกระมังนะขนไปให้หมด อันนี้อาจจะได้ใช้ ไปก่อนครับ หนังอะไร ไอรอน มี124สบาย โอ้โห ชิล มีเหล็กอันนี้ไปหลอมอีก ใช้เยอะ ลีเทอร์ นี่ไง หนัง ลีเทอร์สติ๊กอีก เยอะ ได้กัน ต่อไปก็ฟางข้าว ฟางข้าว มายัดแทนนุ่น มาดูดิ เราไปซื้อที่ไหนได้บ้าง ข้างนอกไว้รันมีขายเปล่า ไปดูฟาร์มกัน ขายไหม
Huh?
ขาย มีฟาร์มข้าวขายไหม น่าจะมีนะ เลี้ยงวัวเนี่ย รอแล้วกัน ตีสาม ชาวนาไปไหนเว้ย มาซื้อฟางข้าว เอ้ย มาซื้อฟางข้าว ซื้อฟางข้าว ขอซื้อฟางข้าวหน่อย ไม่มีคนอยู่เฮ้ย ทำยังไง
What do you need? What business do college mages have in a place like Saarthal anyway?
ฟาง ง่าย
It's a place for Nord dead, not your weird experiments.
คนขายไป ไหนวะ อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ชาวสวน ชาวสวนของเรา
Yes.
ไม่ใช่เจ้าพ่อค้าอีกกู ไปซื้อที่ไหนวะเนี่ย ฟางเยอะ ฟางเยอะ
Man like you needs a war horse, I reckon. Ride strong.
ขายม้า
Need a horse? Talk to my father, Skolvar.
อันสุดท้ายเนี่ย หาซื้อยังไงเนี่ย
Need something?
บ้านข้างหน้าน่าจะขายนะ
Need supplies? See Belethor at his store. Sleazy little man, but he has good stock.
ร้าน ขายของ2 ล้าน มาดูกันสิเฮียมีขายไหมเฮีย
Been a while since I've seen you at the meadery. Bring me usual guild rate. Let's take a look at 'em.
โอ้โหไม่มีขาย กูจะบ้า อะไรวะ
How could I complain when I went from Saviorn's lackey to one of the wealthiest merchants in Whiterun in no time at all? Plus, the meadery's doing so well, I'm almost having trouble keeping up with the demand. I'd say things couldn't be any better. Do me a favor, if you speak to me. Been a while since I've seen you at the meadery. Bring me anything interesting?
โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลองหาข้อมูลก่อน ไปหาข้อมูลก่อนว่าเราจะ สร้างเตียงนอนได้ยังไง กลับไปสถานที่ ฟางข้าวก็อยู่ใกล้ๆ ข้างหน้า มีคนขายไหม ดูสิ ของไทย บ้านชาวไร่ เอ๊เจอ ขายไหมครับ ขายฟางไหม
You need something? Talk to my husband, Ventus Lorius.
นี่เลยเนี่ยเต็ม เลยเนี่ย
Or just Lorius, if it's all the same to you.
What do you need? Need something? Yes.
นี่แหละได้แล้ว นี่ไหนมาบดผัก อ๋อเราต้องไปใช้ที่บ้านเรา ของที่บ้านเรา เราก็จะได้ฟาง พอเราสีข้าวเราก็ได้ฟางมา ตอนนี้เราในสต็อกมีอะไร ยังไม่ได้ ทำอย่างอื่นไปก่อนแล้วกัน ทำเท่าที่มีไปก่อนนะ อันนี้คือ ทำเท่าที่มีไปก่อนแล้วกันนะ ทำเท่าที่มีไปก่อนแล้วกัน เชลไม้เราเยอะไง ไม้เราเยอะ ไม้เราเยอะ ว้า เป็นไงโอ้โห แม่เจ้า เหลือเตียง เหลือเตียงนอนนั่งพักก่อนเหนื่อย โอ้ yes โอเค อย่างน้อยก็มีเตาผิงอุ่นๆโอเค เหลือเตียงนอน มีเซตนอนมีเครื่องบดอัดอีก
Hmm? Good afternoon.
อ๋อฟางเราหมดแล้ว
You need something? Talk to my husband, Vantus Loreius.
เราต้องรอให้เกิดก่อน
Just Loreius, if it's all the same to you.
โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ เบื้องต้นในการสร้างบ้านนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อ EP ต่อไปนะครับ ในการรีโนเวทบ้านให้ใหญ่ยิ่งขึ้นนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ